สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆกายภา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมผัสระหว่างนนทิยา กับอาจารย์สายบุญ วัดป่าเลขนั่ง นะครับ สำหรับเลข นั่งของพระอาจารย์วัดป่านี่เพิ่งให้มาสามตัวหางเดียว งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงตามไปฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดตั้งเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิป เพื่อนที่มาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข เลขนั่งนั่งทำพิธีของ ของพระอาจารย์ พระครูบานะคะเพิ่นทำพิธีอยู่แม่ฮ่องสอนนะคะเพิ่นส่งมาให้ อาจารย์สายบุญวัดป่าเป็นสะพานบุญร่วมกันกับนนทิยานะคะงวดนี้ให้มาแล้วนะคะสามตัวหางเดียวนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่างวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์นนทิยาโทร
ครับสวัสดีครับ
นนทิยาโทรมารบกวนบ่
อ๋อครับสวัสดีครับเพิ่งกินข้าวเสร็จครับผม
ว่าค่ะ อาจารย์เป็นยังไงค่ะสำบายดีบ่
ครับช่วงนี้ก็ สบายดีนะครับก็ฝนก็ไอ้ ทำบุญเดินสายทำบุญนะเอ่อเฮ็ดกุฏิให้เพิ่นอยู่ครับผม
ค่ะ เฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยๆแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับเอ่อหลังหนึงนะครับที่ ราชบูรณะให้เพิ่นใหม่นะครับ
อ๋อเสร็จเสร็จ
ครับ
เสร็จหลังหนึ่งแล้วก็ย้ายไปเฮ็ดอีกหลังหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
ครับครับครับ ก็
อ๋อ
เอ่อเสียดายอยู่เลขว่าหันเพิ่นก็ให้มือเลขออกมาครับมือเลขออกก็ได้บ่ได้โทรหาครับบ่ได้ส่งให้
ค่ะ งวดที่ผ่านมานี่มื้อเลขออกเพิ่นให้ตัวใดค่ะอาจารย์
ครับครับ เพิ่นให้มาสามหกเจ็ดนะครับ
อ๋อสามหกเจ็ด เป็นเลขของครูบาหรือเป็นของพระอาจารย์อยู่วัดป่า
ของอ่าครูบาอยู่ภาคเหนือครับผม
อ๋ออยู่แม่ฮ่องสอนบ่ค่ะ
ครับแม่แม่ครับเพิ่นก็อยู่วัดวัดนี่แหละครับวัดที่เฮ็ดกุฏินี่แหละแต่ว่าปีนี้เพิ่นเพิ่นถึงนิมนต์มาเพิ่นบ่ได้มา
อ๋อ
ที่นิมนต์ก็เลยบ่ได้กลับมา
ต้องรอให้ออกพรรษาจั่งสิมาได้แม่นบ่ค่ะ
ครับครับน่าจะประมาณนั้นนะครับเนาะ
ค่ะ เอางวดนี้
ครับเพิ่นก็
งวดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับครับคุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นว่าว่าว่าหั่นก็บ่ได้ลงให้ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นเพราะว่าเลขเพิ่นมาเพิ่นก็ให้มามื้อมื้อหวยออกก็เลยบ่ทันนะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นก็
ค่ะแม่นค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นวันพระก็เลยให้มานะครับมามามื้อนี้ครับผม
เราใกล้ๆมื้อเลขออกเพิ่นจะเฮ็ดอีกบ่ค่ะ
บ่ครับเลขเพิ่นก็น่าจะให้ชุดเดียวไปได้ครับ
อ๋อครั้งเดียวจบแม่นบ่ค่ะ
ครับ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 อ่างวดนี้เนาะเพิ่นก็ให้มาแล้วก็คือหกสองห้าครับ
หกสองห้า
ครับผมก็ให้คุณนนทิยาตัดตัดคือเก่านะครับเนาะ
ตัดเป็นสองห้าสองหกแล้วก็หกห้าแม่นบ่ค่ะอาจารย์
เลขเลขเพิ่น ครับครับครับแม่นครับ
เพิ่นเพิ่นเน้นชุดใดค่ะสองห้าสองหกหกห้า
อ่าตัวเพิ่นเน้นก็คือ เพิ่นเน้นสองหานะครับสองหา
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็มีเลขพิเศษตัวหนึ่งนะครับเนาะ
สอง ค่ะ
เลขพิเศษตัวไหนมาหนึ่งสี่นะครับ
พิเศษนี่เป็นล่างหรือจั่งใดคะอาจารย์
น่าจะคิดว่า น่าจะเป็นล่างนะครับเลขตัวนี้
ค่ะ เพราะว่ามาสองตัวแม่นบ่ค่ะ
ครับเพราะว่ามาสองตัวครับผม
อ่าแต่นนทิยาเห็นอาจารย์ส่งมาในไลน์มันจะเป็นหกสองห้าแล้วก็มีสองห้าสองหกหกห้าตัวเน้นนี่คือเน้นสองห้ากับสองหกแม่นบ่คะอาจารย์
ครับครับแมนแมนครับ
จะจะบ่มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่คะ
ครับครับน่าจะมีเพิ่นจะเพิ่นไก่มาแบบนี้ตลอดนะครับบอกว่าบ่มีของสุดท้ายนะครับเพราะว่าน่าจะ เป็นชุดเดียวไปเลยครับผม
อาจารย์ อาจารย์เอาเอามาจากมือแล้วค่ะเนี่ย
ได้มานะครับได้เพิ่งได้มาเนี่ยนะ
เอามามื้อนี้แม่นบ่คะ
ครับครับผม
นึกว่าเอามาหลายมื้อนนทิยาก็เลยจะถามว่าอาจารย์เอามาอาจารย์ฝันดีบ่ประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ จริงๆก็เพิ่งไก่มาแต่ ช่วงเอ่อ เรื่องแรกช่วงดึกๆแหละครับผมก็เลยประมาณนี้ได้นี่อยู่
ค่ะ ยังบ่ทันได้เสี่ยงฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับ เสียงปากนะครับครับ ลองลองบึงนะครับเนาะ
ค่ะ สรุปว่า อ่า แนวทางของ อาจารย์สายบุญวัดป่านี่เป็นเลขของครูบาเพิ่นทำพิธีอยู่แม่ฮ่องสอนแม่นบ่ค่ะนนทิยาเข้าใจถือบ่
ครับครับแม่นครับผม
เป็นเลข สามตัวหางเดียวคือหกสองห้า เอาแบบเอาแบบบ่พลาดคือต้องตัด ตัดทุกประตูคือ
ครับ
สองห้าสองหกหกห้า แล้วก็เน้นสองห้าสองหก
ครับ
เลขพิเศษนี่เป็นเลขสองตัวคือหนึ่งสี่หางเดียว แต่ว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องกลับนะมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับครับเอากับ กับน้ำก็ได้นะครับเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ตัวเพิ่นมาเน้นเน้นกับเอ่อสองตัวก็คือสองหากับหนึ่งสี่นะครับเด้อ
อ๋อเน้นเน้นสุดๆคือสองหากับหนึ่งสี่
ครับ ครับครับอ่าสองหกกับหาเทียมันเกิดจากแต้มหนึ่งแล้วกันไปอย่างน้อยเอา ครับ ในเพิ่นอ่าส่วนมากจะก็ผมก็เพิ่นสิให้อ่าว่าสองหกเพราะว่างวดที่แล้วก็ สามหกเก้าเนี่ยเพิ่นจะมักออกตัวทั้งหน้านะครับ
อ๋อสามหก
จะจะมักเข้าแบบนี้บ่อยครับจะมักเลขเพิ่นจะมักเข้าทั้งหน้าบ่อยมากครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะมากคูหนามันบ่ค่ะอาจารย์
อ่า ครับอ่าคือสถิติที่ผ่านมาจะจะเป็นลักษณะนั้นครับผม
จะเป็นคูหนางวดที่ผ่านมานี่
ครับ
ก็ออกคูหนางวด
ครับครับ
งวดนั่นที่ว่าเป็นเป็นสามหนึ่งก็เป็นคูหนาเนี่ยค่ะมันว่าค่ะอาจารย์
อ่า ครับครับที่เก้าศูนย์เจ็ดนะครับก็ออกเก้าศูนย์คู่หน้า
อืมระวังนะ
ครับครับงวดนะครับเอ่อก้อนก้อนนั้นนี่ก็เป็นอ่า เจ็ดแปดห้าก็ออกเจ็ดแปดล่างนะมันจะเป็นคู่หน้าครับผมส่วนมากเลยเพิ่นก็เลยื
อ ม
ก็เลยใส่สองหก ไปนำนะครับเนาะเพราะว่า
สองหกถ้าถ้าเอาแบบบ่ผ่านก็ต้องซื้อสองหกหกสองมันบ่ค่ะอาจารย์
เลขมันจะ ครับครับแม่นครับแล้วก็อ่ากลับนำนะครับเนาะเพราะว่าเลขมันก็ อาจสิมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับเนาะ
ค่ะแม่นมาได้ทุกตัว
ครับ
ทั้งตัวตรงและตัวกลับอ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิริยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับ อาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ เพิ่นเป็นสะพานบุญร่วมกันกับนนทิยานะคะ แต่ว่าแนวทางนี่เป็นแนวทางของครูบานะคะ อ่าครูบาเพิ่น ทำพิธีอยู่ ภาคเหนือนะคะ อยู่แม่ฮ่องสอนนะคะ เพิ่นก็ส่งมาให้วันที่ผ่านมานี่เป็นนาที่เสียดายเพิ่นส่งมาเลขออกนะคะมือเลขออกบ่ได้ บ่ได้ให้ลงนะคะนนทิยาก็บ่รู้นะคะ อาจารย์เพิ่นเพิ่งจะเว้านะคะ น่าเสียดายนะคะ ก็เข้าสามหกนะคะ แต่ว่าเลขของเพิ่นจะมาสามตัวหางเดียวตลอดของแท้นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะสามตัวหางเดียว แต่ว่าลักษณะการซื้อ ก็ต้องซื้อไปกลับนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะซื้อตรงๆนะคะ ไปกลับ นะคะแนวทางของเพิ่นนะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ แนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะเพิ่นหรือ เอฟ ซี หนองคายนะคะ เป็นคนคนเดียวกันนะคะเพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ แนวทางของเพิ่นนี่จะเป็นเลขของครูบานะคะ เพิ่นทำพิธีอยู่แม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวคือหกสองห้านะคะ เพิ่นก็ให้ตัดสองห้าสองหกหกห้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องไปกลับนะคะ แล้วก็เลขพิเศษนี่เป็นหนึ่งสี่อาจจะเป็นล่างนะคะ แต่ว่าที่สำคัญของเพิ่นมักจะออกคู่หนาคู่หนาคือ สองหกนะคะสองหกหกสองเนี่ยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ
ครับกำลังมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สารุปเลขของ อาจารย์สายบุญ สำหรับผมมิไทยกิมีสรุปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อาจารย์สายบุญวัดป่าเลขนั่งสามโตหางเดียวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด นะครับ เพิ่นไก่มาเลขสามโต หกสองห้านะครับ ตัดเป็นสองตัวก็เป็นสองห้าสองหก หกห้า เพิ่นก็เน้นให้ เลขสองตัวกับสองหกนะครับ สามตัวนะครับ หกสองห้านะครับ ก็เลขพิเศษอีกตัวหนึ่ง หนึ่งสี่ล่างเน้นเลยนะครับเน้นหนึ่งสี่นะครับ เป็นแนวทางถือกินแบ่งของตะบันไปกับบนล่างนะครับ ก็หวังไว้ เอฟ ซี ได้ตามเสริมท่านคงเทียนยินได้ฟังแล้วสำหรับผมมิไทยคลิปนี้ขอจุติเพียงเท่านี้พบกันนี้คลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ